แถวตรง สวัสดีกำลังพลนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับภารกิจจาก โดยตรงจากท่านแม่ทัพภาคที่2ครับ ว่าจะมีผู้ร้ายนะครับ ว่าจะมีผู้ร้ายตามหมายจับจำนวน2ราย นะครับเดินทางผ่านพื้นที่ของเรานะครับโดยใช้ยานพาหนะเป็นรถกระบะนะครับ คนแรกนะครับ คือนายณัฐวุฒิ ปานประชานะครับอายุประมาณ30 ปีนะครับคนที่2เป็นนายเรียนไทยคนคล่องอายุประมาณ25 ปีครับทั้งสองรายนะครับผู้ร้ายทั้งสองรายเป็นผู้ร้ายตามหมาย